<laughs> เอา พามาลุยน้ำพุ้นน่ะ <laughs> อยากเลิกวะ หาปลาซิว หาปลาซิวไปอยู่ โอ้ย สิลงไปหยังน้อนี่น้อ โอ้ น้ำ แต่ว่าปลาซิวเป็นตาหลายอยู่ โอ้ นี่ก็ไปที่เขาดอกพี่น้อง ป๊าด นกหยังตัวใหญ่แต่ทั้งพุ่น สวนเขา เขากั้นไว้ นี่ก็อยากมา อย่าเข้าไป ออกมานี่เร็ว มุดเข้าไปแล้วพุ่น แสดงว่าน้ำขึ้นได้นี่ มาใส่ปลาซิวพี่น้อง หาอยู่หากิน น้ำก็ขึ้น โอ้ ใส่ปลาซิวพอได้อยู่ได้กิน บ่ต้องซื้อกับข้าว เอ๊ะ ยับมาพี่ บ่ต้องให้มันเข่งนะ มองปลาซิวเข่งบ่ได้ มันหมานเด้อ หาอยู่หากินไปสนะพี่น้อง มาถ้าได้ไปอูไปป่น โอ้ ปลาซิวบ่ป่น <laughs> น้ำขึ้น ตามคลองเนี่ย คลองยาวพุ่น เลียบคลองยาวไปเลย สิลงงุมหอยพร้อม งุมหอยคลอง คลองนี่ก็ยาวเข้าไปพุ่น ที่ของเขา ยาวไปพุ่นแหละ คลองยาวไป เออ งมหอยพร้อม ใส่มองปลาซิว โอ้ย
ว่าสิลงข่ายใหญ่ก็ยังน้ำลดเนาะ
จะใส่ได้บ่ไข่ก็ดี ไข่ใหญ่ เอาอันนี้มา ย่านฝนตก ถุงมาพร้อม ไป ลงงมหอยแล้วพี่น้องเอ้ย ไป